กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกมเดิมนั่นคือเกม Ben 10 map Roblox map Ben 10นั่นแหละ เช่นเดิมนะครับ เราก็จะมาเล่นเหมือนเดิม เพราะเล่นไปเล่นมาสนุกมาก โอเค เกมมี3 partner ถูก โอเค ทุก map จะมีบอสใช่ไหมไปสู่ทะเลทรายงั้นเหรอโอ้เราไปก็ได้เจอตับโตตับโตโอเค ไปกันเลยอ่ะโอเค ไป คุณเข้าสู่โลกทะเลทรายโอ้เกิดอะไรขึ้นอัดตัววิ่งเร็วๆหน่อย Accelerate Accelerate นี่แปลงร่างเฮ้ยฮ่าว้าวเฮ้ยชวฟนั่นสเก็ตบอร์ด100,000 เหรียญมี 4,000 สุดยอดเลยครับ เราไปสำรวจตรงนี้มีอะไร แขนหรือเปล่าเราอะไรตรงนี้โอเคแหลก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 มีเสียงนิดหน่อยนะครับโอเคโอเคโอเคกลับดีกว่า กลับไปดังโลกปกติ กลับกันว้านึกว่าความฝันชืบจากคลิปที่แล้วเราเจอยานอวกาศแถวแถวตรงนี้ไม่ก็ตรงนู้นนะ ซึ่งมันจะพาเราไปไหนผมยังไม่รู้ นั่นไงยานมาละยานมาละขอบใจทีนี้เราจะขึ้นไปนะครับ เราจะไม่แบบยืนนะ เราจะไม่ยืนเราจะนั่ง แล้วมาดูกันว่ามันจะพาเราไปไหน ตอนนี้แบตเตอรี่ก็จะหมดโอเคหมดละหือ นั่งโอเค ประตูปิด มันกำลังพาเราขึ้นใช่ไหม มองไม่เห็นโอเคมันกำลังพาเราขึ้นมันพาเราออกจากนอกโลก แล้วมันกำลังพาเราไปไหน ที่นี่มันคือ มีตราฉบับปลาด้วย ใช่เปล่าวะ เหมือนตราฉบับปลาตรงนั้นมีอะไรด้วย เดี๋ยววิ่งไปดู มันคืออะไร แอสมัต ยายกวิน ตราฉบับปลาตบท โอเคเรามาลองเป็นคนนี้ดีกว่า ผมเห็นคนเพื่อนปิวว้า คุณเป็นมนุษย์แล้วออกไป มันไล่ผม อ้าว ไล่ทำไมอ่ะ ผมเป็นมนุษย์แล้วยังไง ไม่เข้าใจ แอสมัตนะตัดโต้นะปลดล็อกการควบคุมหลัก ลอง เอ๊ะนั่นอะไรมันเห็นเป็นดำๆ เอเลี่ยนเอ็กซ์เผ่าสเนเชียลเซเปียน แล้วเราจะไปยังไงเราจะกลับไปยังไง อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงเหมือนยานอวกาศมา แล้วเราจะกลับยังไง ไหนเรามาสิ ผมเราไปกดตรงแอสมัตดู เผื่อได้ โอเคไอ้เจ้าแอสมัต ผมกดไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ผม ต้องทับคิวใช่ไหมเนี่ย โอเคทับคิวก็ได้ ไอ้ทับคิวอ่ะ ทับคิวโอเค โอเค เราไปต่อสู้กับคนอื่นเพื่อเอาเงินกันดีกว่านะครับ เราจะลองเป็นโฟอาร์ม อัพโฟอาร์มมาเฮ้ย โฟอาร์ ผมเลือกโฟอาร์มนะ ไม่นาน เกรมเทอร์ ผมอยากเป็นโฟอาร์มไม่ใช่เกรมเมเทอร์ เกรมเมเทอร์มีความสามารถเลย ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ ทับคิว โอเค แบตเตอรี่กำลังชาร์จ สวย โอเค โอเค ลอง ไว้มัด ตัวมุมมองเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนมองไม่เห็นเลย เห็นชื่อเห็นชื่อ เราเป็นไวมัดเราตาบอดเราได้กิน เจ้า คงมาหนึ่ง ควงสวรรค์ พอเถอะ มองไม่เห็นอะไรเลย มืดมาก ผมเสียรางวัล16 เหรียญ ช่างมัน มันดูตรงนี้ได้ไหม โอเคดูได้ เบลีกับคอย เยี่ยมว้ายเอ็กซ์เลเรต นายมาทำลายฉันทำไมนะเป็นเอเลี่ยนนะ โอ้ ผมว่าต้องการ ไอ้มาขัดขวางผม เดี๋ยวด้วยทุกคน เพื่อทำให้ผมหนีมันจากมันได้ ต้องแปลงร่าง ว้ามันวิ่งมาวิ่งมาไกลมากวิ่งมาเร็วมาก ต้องวิ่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 ง แปลงร่างฮีทบัตแปลงร่าง โอ้ โอ้ ยายกู ขอโทษครับ พอดีติดพูดคำหยาบนิดหน่อยขอโทษด้วยนะครับถ้าผมพูดคำหยาบ ดีแล้วเวลาที่ฉันจะเอาคืนแก ฮ่า ฮ่ายะ โอ้ ยายฉันต้องเอาคืนแกนะเจ้าเอ็กซ์ลเรต แกเป็นเผ่าพันธุ์ที่ต่ำต้อยสิ้นดี 5,000 แล้วครับได้รับเบลีด้วย อะไร มันเตือนอะไรนะ มันเตือนอะไรมันเตือนอะไร ไม่มีอะไร ไดวันเฮดเฮีย เฮีย เฮีย ได้รับค่าหัวได้ครับ ขอบใจสำหรับค่าหัวนะครับ นั่นไวมัดนี่ แต่แบตเตอรี่กำลังจะหมดบินก่อนนะครับ พอ ต้องไปที่ปลอดภัย เดี๋ยวนั่นยาระเบิดเหรอ เดี๋ยวเราไปที่รถปูแม็กก่อน เฮ้ยบินไม่ได้บินไม่ได้บินไม่ได้โอเคบินบินบิน เราไปรอที่รถปูแม็กก่อน เดี๋ยวหน้าแท่งๆอ่ะ ถ้ามัน แท่งอะไรนะ เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยว หมดเวลาแล้ว รถปูแม็ก ไม่มีอะไรเลยยกเว้นไวมัสออกไป ไวมัสออกไป เข้าไปด้วย เข้าไปได้ด้วย งั้นเข้าไปสำรวจ หน่อยนะ เสื้อผ้า กระจัดกระจายเต็มไปหมด เลยนะ แบตเตอรี่เราเต็มแล้วแต่ขอสำรวจอีกนิดหน่อยแล้วก็จะออกไปเลย มันเป็นที่อะไรไม่รู้ นะ มีที่นอน โอ้ ไทม์โอ เวอะไรนี่แหละ 150,000ไม่มีเงิน เราตกลงไปเจ็บ เจ็บไม่เจ็บ เราคือ Roblox เราตกลงไปไม่มีวันขาหักแน่นอน คนที่เล่น Roblox เข้าใจดี เข้าใจดีว่า ตกลงไปแล้วจะไม่ขาหัก และนั่นก็คืออุกกาบาตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตกออมนิทริก รับออมนิทริกเราก็มีอยู่แล้วแต่จะแลกออมนิทริกอีกแต่ไหม ไปดูกันนะครับ Cannonball มาผม Cannonball วิ่งมา เก็บ ผมมีออมนิทริกอยู่แล้วออกไป พระเจ้า ออมนิทริกไม่รับเลือกผม ได้เลยผมมีออมนิทริกอยู่แล้ว ผมไม่ต้องการมันหรอก แปลงเลย วิฮี วิฮี ชูแวฟ เน่จะฮิตปาร์ตตัวปลอม แก เจอฉันแน่ เจ้าฮีทปลาถึงแกจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับฉันแต่แกก็ไม่มีวันที่จะได้ฆ่าฉันหรอกให้ยัก ออกไปเฮ้ย ไม่นะผมโดนขัด โดนลุม ดูนะครับผมโดนลุมผมโดนลุมผมโดนลุม ผมจะตุยแล้วผมจะตุยแล้วขอหนีก่อน โอเคหนีตั้งหลักหนีตั้งหลัก หนีตั้งหลักโอเคบิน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 โอ้บินโอ้ หมดเทเลย โอเคเราไปลาดคิวกันฮ่า yes sir นี่ ได้คิวฟรีครับ ต่อยต่อยไม่ต่อย
In combat.
โอ้จะตุยแล้วฮ่า เจ็บ มันช่างเจ็บปวดเหลือเกิน ว้าว ผมตุยไปแล้ว ผมจริง <laughs> หมายถึงว่าในโลกทะเลทรายมีบอสสินะ โอเค เขามีโรงรถทำไมโดยที่เขาไม่มีบ้าน ขอบใจครับ เราลองไปที่โลกทะเลทรายเผื่อมีบอสให้ปราบนะครับ อัดมา 12 นาทีแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวขอไปทะเลทรายก่อน เดี๋ยวก็จะปิดคลิปเลย เพราะไม่รู้ว่าถ้า 13 นาทีถึง 12 มันจะลงคลิปได้อยู่ไหมนะ เล่นเพลินจนลืมดูเวลา ว่าตัวเองอัดมาเท่าไหร่แล้ว นั่นบอสใช่ไหม แกไม่รอดแน่คนอีสาน ผมก็อีสานเหมือนกันนี่หว่า เฮ้อใจผมได้เงิน โอ้ย มันโหดมาก เฮ้ย อย่า เฮ้ย โอ้ย มา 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 หยุดเลย เออ หยุดเลย หยุดเลย อ้า เขาไปไหนแล้ว ผมจะจัดการเขาให้ได้ สีม่วงธานอส โอ้ย แหลกค้าง โอเค เฮ้อ นี่ไง อ่ะ โอเค อือ ย่าฮ่าฮ่า ไม่มีทาง ผมไม่ยอมแพ้ ผมคือเบนเทน เฮ้ยจ้ะ เฮ้อ ระเบิดพลัง จ้า อ้าว ไม่โดน จ้า ยาก ผมตุยแล้ว เอือ ผมตุยแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ แปลงร่างไม่ได้ เอา ใครชอบก็กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบหรือใครดูเบนเทนหรือชอบมากๆ ชอบมากๆ อ่ะ แบบชอบจนจะตุยแล้ว ค้าง โอเค มาจากลาด้วยการได้ฉากแปลงร่างสุดเท่นะครับ ไม่มีตัวไหนมีฉากแปลงร่าง อ่ะ ดามอนฮีทแล้วกัน ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย